ราคาทองเมื่อคืนก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาตอนนี้แนวโน้มต่อไปจะเป็นอย่างไรครับ
ก็เชื่อว่าก็ยังเป็น sideway อยู่ แต่ก็จะเป็น sideway ที่ค่อยๆขยับขึ้น วันนี้อาจจะเห็นการย่ออีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้ย่อมีค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นการประชุม ECOFIN ของกระทรวงการคลังของยุโรปหรือกับการประกาศผลอัตราการจ้างงานของยูโรโซน ซึ่งจะมี ของสเปนกับอิตาลีนี่น่าจะเป็นตัวฉุดนะคะ
อ๋อครับ
หรือแม้กระทั่งการประกาศการจ้างงาน ADP ของอเมริกาเย็นวันนี้ประมาณสัก 2 ทุ่ม แต่เราเชื่อว่าช่วงยุโรปโซนเนี่ยน่าจะมี การย่อตัวของทองคำแต่ต้องมาดูว่าการประกาศการจ้างงานของ ADP เนี่ยจะดีขึ้นหรือแย่ลง เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีปัจจัยค่อนข้างเยอะด้วยความที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย การประกาศการจ้างงานของ ADP กับ Non-Farm Payroll ค่อนข้างสวนทางกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดาค่อนข้างยากว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าตอนนี้ปัจจัยของทองคำเนี่ยก็เริ่มมีโมเมนตัมแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะฮะ
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่ามันก็มีแรงเทขายออกมาอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ค่ะณจุดที่หายที่ดิฉันเคยบอกไว้ว่าพันณวันนี้ที่1,667หรือ 24,390 บาทเนี่ยเป็นจุดขายที่1 1,673 หรือ 24,480 เป็นที่2แล้วก็ที่3คือ 1,683 แต่ดิฉันเชื่อว่าวันนี้ 1,683 ไม่น่าจะเห็นแต่ 1,673 หรือ 75 error นิดหน่อยน่าจะมีโอกาสค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ทองคำอยู่ที่ 1,658 กับ 59 เหรียญนะฮะโดยประมาณนะฮะคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ คือถ้ายุโรปเปิดน่าจะย่อลงมาอีกอะค่ะ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะปัจจัยที่มันเป็นลบกับทองคำมีเยอะกว่าในช่วงยูโรโซนแต่ถ้าเป็นช่วงอเมริกาต้องดูปัจจัยที่จะประกาศผลของ ADP ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าแหมทองนี่ขึ้นก็ขึ้นเดี๋ยวเดียวนะฮะขึ้นแป๊บเดียว
แรงเทขายเยอะค่ะเพราะว่ามันจากเดือนที่แล้วเนี่ยจะมายืนอยู่จุด 1,600 1,700 1,660 1,670 เนี่ยค่อนข้างยากเห็นได้จากวันจันทร์วันอังคารเนี่ย SPDR Gold หรือว่ากองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเนี่ยวันจันทร์มีการเทขายมา6ตันวันอังคารมีการเทขายมาอีก4ตันก็ถือว่าแรงขายก็ค่อนข้างเยอะนี่คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทองคำย่อลงมาค่ะ
มีแรงขายจากกองทุน
ค่ะ
Spider Gold นะฮะ
ค่ะ
สไปเดอร์แมนนี่ไม่ค่อยยอมปล่อยให้ทองขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะแต่ก็จะสังเกตได้ว่าแถว
ขึ้นมาที่
1,640 1,630 ก็มีแรงซื้อกลับมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถึงย่อคงไม่ลึกเท่าไหร่จุดนั้นก็ยังเป็นจุดที่น่าจะเข้าทยอยสะสมอะค่ะ
นี่เราดูกราฟ3วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
วัน เสาร์ที่30วันจันทร์ที่30เมษายนเนี่ย ราคาทองนี่ถูกเทขายร่วงลงไปจาก 1,665 เหรียญลงไปถึง 1,645 46 เหรียญเลยแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้
ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ค่ะ
เสร็จแล้วพอดีดกลับขึ้นมาก็ดันขึ้นไปถึง 1,670 เกือบ 75 เหรียญแล้วนะฮะแล้วก็หย่อนลงมาใหม่โอ้โหนี่
ค่ะ แต่อยู่ไม่นานเหมือนกันค่ะทั้งสองจุดไม่ว่าจะเป็นจุด high หรือจุด low ยืนอยู่ไม่ได้นานนั่นหมายถึงว่าตลาดค่อนข้างบางอันนั้นเป็นจุดที่หนึ่งแล้วก็เป็นจุด take profit ด้วยค่ะ
โอ้คือ volume ยังบางนะฮะ
ใช่ค่ะเนื่องจาก 2 วันที่ผ่านมามันไปติดกับวันแรงงานแล้วก็หลายๆประเทศก็หยุดกันนะคะ
volume ยังน้อย อ๋อ ครับก็เลยทำให้ทองคำนี่ยังไม่สู้ดีนักนะฮะ
ค่ะยังไงก็มองว่าเป็น sideway อยู่จนกระทั่งจนกว่าจะถึงวันที่ประกาศ Non Farm Payroll ของวันศุกร์ถึงจะชี้ชัดว่าจะเป็นทิศทางไหนอะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์มากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ นะ ก็แหม การค้าทองคำนี่ตอนนี้ volume ค่อนข้างจะบางนะคุณบุรกิจ
ครับ
เขาเรียก volume บางเฉียบนะฮะ เอาแต่ว่าแหม ดาวโจนส์สิครับกลับดีฮะคุณบุรกิจ นี่ครับดาวโจนส์นี่ก็